มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 240 ลมเฉียงละอองฝน
ปลายฤดูใบไม้ผลิ ฝนมักตกลงมา ฝนฤดูใบไม้ผลิตกใส่เทพธานีหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆ ดูท่าจะตกต่อไป ฝนไม่หนาหนัก แต่ตกพรำน่ารำคาญ โดยเฉพาะพื้นหินเขียวกลายเป็นเปียกชื้น ผู้คนอาจลื่นล้มได้โดยง่าย หลังคาสีดำของตึกไท่ฉางซื่อยิ่งคล้ายเขาของมังกร ดูเหมือนมีดวงตาคู่หนึ่งคอยจ้องมองผู้ที่สัญจร ตลอดจนเด็กน้อยที่สะดุดล้มลง ภายในตึกที่อยู่ห่างจากตึกไท่ฉางซื่อไม่ไกล ตระกูลจิ่งกำลังรับประทานข้าว จิ่งซังกำลังหารือกับบิดาและภรรยาถึงเรื่องการศึกษาของบุตรชาย เด็กชายที่เคยร้องขอให้จิงจิ๋วอุ้ม ตอนนี้มีอายุ 11-12 ปีแล้ว ในตึกก๋อกงที่อยู่ห่างจากบ้านตระกูลจิ่งไม่ไกล ละอองฝนพรมใส่หน้าต่าง บดบังทิวทัศน์ในสวนจนพร่ามัว แสงอาทิตย์แตกกระจายออก ส่องต้องแจกันที่ได้มาจากเตาเผาอยู่เหยาจนสวยงามกว่าเดิม ลู่กั๋วกงรั้งสายตากลับจากแจกัน มองดูบุตรชายตนเองกล่าวว่า ระหว่างนี้อาจเกิดเรื่องขึ้น เจ้าจะได้ออกจากบ้านไป ซื่อจื่อลู่หมิงถามว่า บิดามีเรื่องอันใด ลู่กั๋วกงเงียบงันชั่วขณะ จึงกล่าว พนาไม่แก่เฒ่าคิดฆ่าเรา ลู่หมิงตื่นตระหนกยิ่ง ครุ่นคิดว่า บิดาได้รับความไว้วางพระทัยจากเทพราชัน สามารถเข้าออกวังหลวงทุกเวลา แต่ที่ผ่านมาเก็บเนื้อเก็บตัว น้อยครั้งจะล่วงเกินคน เหตุใดจึงตกเป็นเป้าหมายของพนาไม่แก่เฒ่า หลังความตื่นตระหนก ก็กลายเป็นความห่วงใย ลู่หมิงทราบว่าพนาไม่แก่เฒ่าเป็นหน่วยงานที่น่ากลัวเพียงไหน ต่อให้บิดาอยู่ในตำแหน่งสูง มีผู้เข้มแข็งคอยอารักขา แต่ไหนเลยระวังป้องกันไปชั่วชีวิตได้ พนาไม่แก่เฒ่า น้อยครั้งจะลงมือล้มเหลว แต่เมื่อทราบล่วงหน้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป ลู่กั๋วกงมองดูสีหน้าบุตรชาย ทราบว่าเขาคิดอะไร กล่าวอีกว่า เรื่องนี้สมควรมีข้อยุติโดยเร็ว ไม่ยืดเยื้อนานไป ลู่หมิงไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนี้ แต่ก็คลายใจลง ถามว่า เหตุใดพนาไม่แก่เฒ่าคิดฆ่าท่าน ลู่กั๋วกงกล่าวว่า หากไม่ใช่มีคนต้องการชีวิตเรา ก็เกี่ยวข้องกับตำแหน่งของเราผู้เป็นบิดา ลู่หมิงสงสัยใจกว่าเดิม ครุ่นคิดว่า บิดาเป็นเสนาบดีตึกไท่ฉังซื่อ ตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องอันใดกับหน่วยงานเช่นพนาไม่แก่เฒ่า ฟ้ายังไม่ทันรุ่งสาง ลู่กั๋วกงก็ลุกขึ้นจากเตียง ที่ผ่านมาเขามักจะลากิจ แต่วันนี้กลายเป็นขยันขันแข็ง ทุกวันเดินทางไปประชุมช่วงเช้า เมื่อยืนอยู่ช่องทางเดินของประตูเมือง เขาทักทายปราศรัยกับขุนนางทั้งหลายตามปกติ ดูไม่ออกว่าเขาคิดอะไร หรือรอคอยอันใด หลังจากออกจากวัง ดวงอาทิตย์ลอยขึ้นสูง ละอองฝนที่ตกลงบนถนนยาว ถูกแสงอุทัยสาดส่องจนวาววับจับตา ลู่กั๋วกงมองดูทิวทัศน์นอกหน้าต่างเกี้ยว ขมวดคิ้วครุ่นคิด เหตุใดฝ่ายตรงข้ามยังไม่ลงมือ เมื่อมาถึงหน้าตึกไท่ฉังซื่อ ลู่กั๋วกงลงจากเกี้ยว มองดูชายคาสีดำกลางสายฝน ไม่ทราบคิดอะไร เหล่าขุนนางออกมารับหน้า ลู่กั๋วกงยิ้มอย่างอ่อนโยน เดินเข้าตึกไท่ฉังซื่อ ท่ามกลางการห้อมล้อมของผู้ใต้บังคับบัญชา เข้ามาถึงห้องด้านใน ภายในห้องอบอุ่นยิ่ง และแห้งสนิท หยดน้ำบนเครื่องแบบขุนนางและจรผมล้วนระเหยหายไป เขาทอดถอนใจอย่างเป็นสุข ยกถ้วยชาที่วางอยู่ด้านข้างขึ้น ทุกเช้าเมื่อเข้ามาถึงที่ทำงาน จะมีน้ำชาถ้วยหนึ่งไว้คอยท่า วางอยู่ในตำแหน่งที่ข้างมือของเขา หลายปีมานี้ผู้ดูแลห้องชงชาทำงานโดยไม่ขาดตกบกพร่อง ยกตัวอย่างชาในวันนี้ เป็นชาซางเหมยสีแดงจางๆ นี่เป็นชาที่เขาโปรดปรานที่สุดในฤดูใบไม้ผลิ ส่วนฤดูกาลอื่นย่อมมีความรักความชอบที่แตกต่าง น้ำในชาก็อุ่นพอดี ไม่ร้อนลวกและไม่เย็นชืด เป็นระดับความอุ่นที่เขาพึงพอใจเป็นที่สุด หากเป็นยามปกติเขาสมควรดื่มชาลงไป แต่วันนี้เขาถือถ้วยชาค้างไว้ ไม่ทราบครุ่นคิดอันใด ที่ห่างออกไปพลันเกิดเสียงเอะอะโวยวายผสานกับเสียงอุทานหลายครา ลู่กั๋วกงยังมองดูชาซังเหมยในถ้วย สีหน้าเป็นปกติไม่เปลี่ยนแปลง แว่วเสียงฝีเท้าเร่งร้อน ผู้คนจำนวนหนึ่งรุดเข้าห้อง บุรุษที่แต่งกายเป็นบ่าวรับใช้คนหนึ่งถูกผลักล้มลงกับพื้น มีคนรายงานว่า กั๋วกง คนผู้นี้ประจำห้องชาแซ่โจว เป็นมันแพร่พิษในน้ำชา ลู่ก๋อกงกล่าวโดยไม่ช้อนตาขึ้นว่า ตรวจสอบทราบหรือไม่ว่าเป็นพิษอันใด คนผู้นี้ระมัดระวังยิ่ง หลังจากแพร่พิษก็โยนห่อผ้าพิษเข้าครัว ผู้น้อยไม่ทันขัดขวาง เพียงตรวจสอบทราบว่าในน้ำชามีพิษ ดูจากเครื่องแบบของขุนนางที่ตอบวาจา แสดงว่าไม่ใช่คนของตึกไท่ฉังซื่อ หากแต่เป็นเจ้าหน้าที่กรมสถิตธรรม ลู่กั๋วกงเงยหน้าขึ้น วางถ้วยชาลงบนโต๊ะ มองดูผู้ดูแลห้องชงชาที่อยู่กับพื้นนั้น นักฆ่าของพนาไม่แก่เฒ่า ไม่ใช่ผู้เข้มแข็งในแวดวงบำเพ็ญเพียร หากเป็นคนทำงานรับใช้ในตึกไท่ฉังซื่อ หากไม่ใช่ทราบเรื่องนี้ล่วงหน้า วันนี้เขาคงดื่มน้ำชาในถ้วยลงไปแล้ว ผู้ดูแลห้องชงชาเมื่อไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียร กรมสถิตธรรมก็ไม่กลัวเขาฆ่าตัวตาย และไม่ใช้พลังปราณสะกดไว้ เพียงใช้เชือกมัดพันธนาการสองมือของเขาไว้ เขารู้สึกถึงสายตาของลู่กั๋วกง สีหน้าจึงกลับกลายเป็นซีดขาว หวาดหวั่นพรั่นกลัวถึงขีดสุด ร่างสั่นระริกไม่หยุดยั้ง ลู่กั๋วกงสังเกตดูท่าทีของเขา ทราบว่าผู้ดูแลนี้สมควรถูกใช้สอยหรือถูกบีบบังคับ หาล่วงรู้รายละเอียดของเรื่องราว ถึงกับไม่ทราบว่าคนบงการอยู่หลังฉากคือพนาไม่แก่เฒ่า จึงโบกมือให้คุมตัวเขาออกไป สภาพการชุลมุนวุ่นวายอยู่บ้าง ที่เชิงระเบียงเต็มไปด้วยผู้คน ถูกฝนสาดซัดปกเสื้อ ยืนเบียดเสียดรวมกัน ขุนนางผู้หนึ่งร้องบอกว่า มีเรื่องรายงาน พลางแหวกฝ่าฝูงคนมาถึงหน้าห้อง ขณะจะก้าวข้ามธรณีประตูเข้ามา ละอองฝนที่เชิงระเบียงพลันปั่นป่วนขึ้นมา ลมลี้ลับหอบหนึ่ง ไม่ทราบพัดมาจากที่ใด ลมเฉียงละอองฝนตกใส่ใบหน้าขุนนางนั้นจนปวดแปลบเล็กน้อย เขาไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใด แต่ฉุกคิดว่าผิดท่า ไม่ทันเข้าใกล้ลู่กั๋วกงก็บีบเครื่องมือที่ซุกซ่อนอยู่ในแขนเสื้อจนแตกออก เสียงโครมดังกึกก้อง พื้นดินสะท้านสะเทือน ผงคลีคละคลุ้งอบอวล แว่วเสียงอุทานไม่ขาดหู ผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงหลายคนถูกกระแทกบิดปลิวกระเด็นไป รอจนผงคลีสงบลง ก็เห็นขุนนางนั้นกระแทกนั่งลงกับพื้น หลั่งโลหิตโทรมกาย พื้นหินเขียวใต้ร่างเต็มไปด้วยรอยปริแตก